นักศึกษาหนุ่มมหาวิทยาลัยชื่อดังร้องสายไหมต้องรอดโดน CEO หนุ่มเจ้าของคลินิกความงามชื่อดังทำร้ายร่างกาย หลังนัดเจอผ่านแอปหาคู่เผยเหยื่อโผล่เพียบ นักศึกษาหนุ่มชื่อเอ นามแท้ไม่เปิดเผย มหาวิทยาลัยชื่อดังได้เผยเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเสียชีวิตอันเศร้าเสียใจในห้องข่าวณวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ซึ่งก่อนที่เสียชีวิตเขาได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงจาก CEO หนุ่มที่เป็นเจ้าของคลินิกความงามชื่อดังหลังจากนัดพบกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่และเข้าไปยังคอนโดของเขาในย่านรามคำแหง กรณีนี้ได้เปิดเผยถึงความอันตรายของการใช้แอปหาคู่และการตกลงเจอกันแบบไม่เป็นทางการที่ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อชีวิต และร่างกายของเหยื่ออย่างร้ายแรง ตามคำพูดของเอสายไหมต้องรอดได้รับบาดเจ็บต่อจากการโดนเขาต่อย และถูกทำร้ายในห้องคอนโดเขาได้บอกถึงความกลัวและความไม่สบายใจขณะนั้น ทั้งโดยการโยนคีย์การ์ดลงมาและการถูกบังคับให้ดูดบริเวณหน้าอกของเขารวมถึงการถูกคุกคามและทำร้ายร่างกายด้วยคำพูดและพฤติกรรมที่รุนแรง คำพูดของเอและการเผยแพร่ความเห็นผ่านสื่อสังคมของเขาได้เน้นถึงความสำคัญของการระวังและป้องกัน ตนเองจากความเสี่ยงในการใช้แอปพลิเคชันหาคู่และการระวังผู้ที่อาจมีพฤติกรรมรุนแรงและอันตราย เขาได้เรียกร้องให้มีการรวบรวมเหยื่อเพิ่มเติมเพื่อเสริมความเห็นในกรณีนี้และเชื่อว่าการเผยแพร่ความจริงจะช่วยสร้างการตระหนักในสังคมและส่งเสริมการป้องกันและการปราบปรามปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคต ในขณะเดียวกันนายเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวว่า จะดำเนินคดีตามข้อเท็จจริงในกรณีนี้และเรียกร้องให้มีการรวบรวมเหยื่อเพิ่มเติม และให้สังคมร่วมมือช่วยเหลือในการตรวจสอบและป้องกันการเกิดเหตุร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต กรณีนี้กำลังได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและผู้เชี่ยวชาญในด้านกฎหมายและสังคม ซึ่งคาดว่าจะเป็นกรณีที่เปลี่ยนแปลงมุมมอง และนโยบายในด้านการใช้แอปพลิเคชันหาคู่และการป้องกันความเสี่ยงในการใช้